กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะ หลังจากที่เลื่อนออกมา มือวันจันทร์ว่างหันบ่ออกค่ะพี่น้องจะออกมืออื่นเนาะค่ะ จะออกมืออื่น มีหลายท่านทักขอเข้ามาว่าแอด ชุดหลักสิบ หลักหน่วยชุดเก่ามันประกบคู่เข้าที่15ได้ขอแน่ว่าสั่น ค่ะแอดก็เลยไปค้นหาอยู่ในแฟ้มเนาะค่ะพี่น้อง พ่อมาลงให้พี่น้องต่อไปเบิ่งสถิติการเดินชุดเก้าหลักสิบบนนี่เดินหลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแนวทางก็มีเขามีรุดเนาะค่ะ สูตรนี้ สูตรเลขติดบนล่างนี่ชุดนี้มันก็หลุดไปหลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ แต่สูตรแอดจะเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งแต่สูตรที่มันเดินนะคะ ได้งวดนี้ได้8กับ6อันนี้เป็นสูตรบนล่างเนาะค่ะ ได้8กับ6เนาะก็นี่อยู่ในมือแอดคือหลุดเบิดทุกสูตรแล้วนะคะ สูตรเด่นตัวเดียวนี่ก็เป็นสูตรเด่นบนล่างงวดที่แล้วได้6เม็ดเดียว กะบ่มางวดนี้ชนกันกับสูตรที่ยังบ่ทันหลุดนะคะ สิเดินต่อบ่พี่น้องว่านะคะ ค่ะแคปเอาเด้อค่ะสูตร8กับ6ยังไม่หลุดไปชนกับเด่นตัวเดียวเดินยาวอยู่ได้เด่นตัวเดียวบนล่างนี่พี่น้อง งวดนี้ได้เลข6ชนกันกับสูตรนี้นะคะ ไปเบิ่ง สูตรต่อไปเลยนะคะ แนวทางก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ออกมืออื่นค่ะมือว่านนี่วันนั้น สตรีสากลเพิ่นว่าสั้นเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่ มันหลุดงวดหนึ่งแล้วแอดบ่ได้เอาลงให้เนาะค่ะหลุดงวด407ที่มันออก11นั่น แต่ว่าเฮายังเฮ็ดไว้อยู่เนาะค่ะเฮายังเฮ็ดไว้อยู่เฮาบ่ได้ถิ่ม เฮาบ่ได้เอาถิ่มปรากฏว่าเดินต่อนะคะ สูตรงวดนี้หลุดเนาะค่ะงวดนี้หลุด งวดนี้หลุด แต่งวดที่ได้628เดินต่อที่หลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้อง หลักสิบบน นะคะเดี๋ยวด้วยค่ะล่มแอดเปิดพัดลมไว้ใต้โต๊ะยุ่งหลายเนาะค่ะยุ่งหลาย นะคะ เข้าต่อที่เลข6หลักสิบบนเด้อค่ะพี่น้องหลักสิบบน หลุดงวด407นะคะมันออก11 หลักสิบบนหลุดแล้วก็มาเข้า628เข้า60แล้วก็งวดต่อมา814เข้า15นั่น เนาะค่ะ เข้าต่อกัน2งวดเลย ซึ่งมันหลุดไปแล้วงวดหนึ่งอยู่กลางนะคะ งวดนี้ได้629นี่คือวิธีทำพี่น้องแคปเอา หลักแสน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหลักแสนบวกกันแล้วก็หลักหน่วย บนอีก4ครั้ง ก็ได้4 4บวก2ได้6 6บวก6ได้12 2บวก7ได้9นะคะ629ที่สูตรนี้ ที่ หลักสิบบนลาวพัฒนาพี่น้องหลุดไปแล้วงวดหนึ่งแคปไว้นะคะ ไปเบิ้ง สูตรต่อไปนะคะสูตรต่อไปสูตรนี้ กะ เดินคือกันหลังจากหลุดที่ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ10บนเด้อค่ะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาฮอด0411หลุดคือกันอีกงวดนั้นหลุดหมดทุกสูตร แอดเฮ็ดไว้แต่งวด6นี่568นี่ได้เอาให้เบิ่งอยู่ว่า พี่น้องสิมักบ่มันสิเดินต่อบ่แอดจำได้อยู่ว่าเอาลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ FC ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนั้นยืนยันซอยแอดในเด้อค่ะเดี๋ยวสิถูกด่าอีกเนาะค่ะปรากฏว่าเขาอยู่ที่60หลักสิบบนเนาะค่ะ งวดนั้นหลุดเบิดเลยหลุดเบิดทุกสูตรเลย0411นะคะ งวดต่อมาอีกนะคะ สูตรนี้ได้679ผลออก15หลุดอีกได้บัดนี้ แต่แอดบ่ประมาทแอดก็เลยเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่า สิเดินต่อบ่นะคะ เดินจังซี่เดินลงมาแล้วก็ มาหลุดมาเข่ามาหลุดงวดนี้สิเข่าบ่นะคะ ชนกันบ่กับสูตรว่างหัน ชนกันอยู่ที่เลข9กับเลข2พี่น้องนะคะ ชนกันที่เลข9กับเลข2เดี๋ยวเด้อค่ะ แล้วแอดจะเอาตะกร้านี่ลงก่อนมันเลื่อนบ่ได้เนาะพี่น้อง เอาค่ะนี่ ค่าตะกร้างานพี่น้องนะคะ สูตรอยู่ทางขวามือแอดนี่เพิ่งหลุดงวดเดียวแต่สูตรอยู่ซ้ายมือ902หลุดไป2แล้วนะคะชนกันที่เลข2กับเลข9อยู่ตอนนี้ที่หลักสิบบนนะคะ ไปเบิ้ง สูตรนี่แอดกระบอทิมนะคะมันหลุดงวด11คือกันเนาะค่ะ เดินลงมาจังสี่เลยสูตรเก่าเนาะค่ะ แต่มันผ่านการบวกหนึ่งมาและล่ะแต่มันใส่มาเงี้ยวๆนะคะงวดนี้เขาอยู่นี่นะคะพี่น้องเห็นปะ3 4 6 7เพราะว่ามันบ่ได้เพิ่งจะมาบวกหนึ่งมันบวกหนึ่งมาตั้งแต่งวดนั้นแล้วนะคะแต่งวด89นี่5 6 8 9บวกเพิ่มหนึ่งจังได้เก่าจังไปเข่าหลักสิบบน งวดนี้เข่าตัวแรกเลยนะคะ4 3 6 7 3 9เนาะเฮามาหลุด0411หลุดนะคะ หลักสิบพี่น้อง ที่นี่แอดเฮ็ดไว้3467แอดก็ให้เบิ่งอยู่เด้นะคะให้เบิ่งอยู่3467ผลเข้าหลักสิบบนที่เลข6อ้าวสามสีเอาโลดพี่น้องบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเอาบ่เป็นหยังโฟกัส <laughs> แต่บ่เป็นแบบนี้ก็ว่าแม่นแอดกิดล่ะค่ะเอานะคะงวดที่แล้ววางไว้7801ก็เข้าที่เลข1ที่หลักสิบบน เอาถ้าคุมจะจับถือกดอกพี่น้องโฟกัสไปที่แนวทางเอาเนาะค่ะโอ้ยแต่นายแต่อยากอายพี่น้องเนาะค่ะนี่เดินมาจังสี่หลุดไปงวดหนึ่งนะคะหลุดไปงวดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่หลักสิบบนเดินมาแบบนี้หลุดไปงวด0411บนออก11หลุดแล้วก็เดินต่อมาจังสี่เลยเด้พี่น้องยังไม่หลุดอีกนะคะปานนี้กระดาษมันเต็มแอดก็เลยทายมาใส่นี่มืออื่นนี่ได้9023ชนกับ2สูตรนั่นที่9กับ2เนี่ยบัดนี้วิธีทำนะคะนี่คือวิธีทำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวก5 1 2 1นะคะ2บวกกัน2ครั้ง2 2 4บวก5ได้9 9บวก1ได้10บวก2ได้2 2 3 9023แอดคัดมาใส่นี่นะคะแอดเอาให้เบิ้งแล้วเนาะค่ะเอาให้เบิ้งแนวทางการเดินจังสี่แล้วนะคะที่นี่วิธีทำแอดกับหลอกมาใส่นี่แล้วแอดเลยจะทิ้งใบนี้ได้บัดนี้พี่น้องนะคะแอดจะทิ้งพี่น้องเบิ้งเอาเด้อเบิ้งไว้ว่าการเดินของเขาแบบใดเขาเพิ่งจะหลุดหนึ่งงวดเองเนาะค่ะโอ้ยแอดก็สิเอาไว้นำคือเก่าละเอาเพื่อผู้มาเบิ่งหารุ่นอีกจะบ่เข้าใจสูตรนี้เนาะอาจจะบ่รู้ที่มาเนาะค่ะพี่น้อง9023ชนกันที่9กับ2อีกกับสูตร2สูตรที่แล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาชนให้เบิ่ง10บนสูตรนี้ไปเบิ่งสูตรนี้นะคะสูตรนี้งวดที่แล้วเฮาเข่าอยู่ที่เลขหลักหน่วยมันยังเดินอยู่สีมันท่าปนกันตะพืดตะพื้อล่ะค่ะพี่น้องหลักสิบบนลาวพัฒนาเดิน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 สูตรเก่ามาหลุดงวดที่ออก2439เฮาบ่มี3เนาะค่ะหลุดไปแล้วก็เดินมาเดินมาพอตะหอด601ไปเข้า60มื้อนั้นได้712ที่ FC พิมพ์บอกแอดว่าแอดสูตร712น่ะมันเข้าหลัก10แล้วก็1แล้วก็ไปเข้าหลักหน่วยสูตรหลักหน่วย5ได้1หานำอยู่นั่นคมเนาะพี่น้องเนาะเอาแอดเอามาลงให้แล้วเด้อมาเอาสำหรับผู้ที่ถามหาสูตรนี้นะคะหลัก10ก็เดินต่อหลุดไปแล้ว1งวดเบิ่งมันจะชนกับสูตรเดินดีๆเมื่อกี้บ่นะคะ ที่นี่สูตรนี่มันเต็ม นี่คือวิธีทำมันแอดก็คัดออกมาบ่ท่านได้คัดตัวนี้พี่น้อง ได้วิธีทำนี้นะคะ หลักร้อยบวก1หลักสิบบนบวก1หลักหน่วยบนบวก1ได้เท่าไหร่ตั้งบวก4แล้วก็เลข1เนาะค่ะ2บวก กัน1ครั้งก็ได้2 2บวก1ได้3 3บวก5ได้8ตั้ง8 8บวก4ได้12 2บวก1ได้3 8 2 3พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาสูตรลงทางนี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อมันเสีย มันบอกว่าถือได้ค่ะ ได้8บวก4บวก1 8 2 3เนาะค่ะพี่น้องเนาะวิธีทำแต่แอดจะเอาเบิ้งไว้ดอกสถิติการเดิน ของเขางวดนี้ได้8 2 3เนาะค่ะหลักสิบตอนนี้ชนกันอยู่ที่เลข2เยอะมากเลย4สูตรรวดเนาะค่ะ4สูตรรวด สูตรนี้ก็จะเดินมาประมาณรุดงวดใด รุดผู้ละงวดหนึ่งเนาะค่ะ รุดผู้ละงวดหนึ่งนี่พี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งก่อนเดี๋ยว หลุดคนละงวด เดินยาวเลยหลักสิบบนสูตรนี่บ่ทิ้งพี่น้อง นะคะไม่ทิ้ง9 2 3เดี๋ยวมันจะหลงวิธีทำกันเนาะค่ะบ่หลงหรอกมันมีตัวเลขชัดเจนอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ มันมีตัวเลขชัดเจนอยู่ สูตรนี้ก็ไม่ทิ้งค่ะ แคปไว้เลยพี่น้อง ที่นี่สองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่เลข2นะคะชนกันที่เลข2เม็ดเดียว เบิ่งแอดจะเอาหลักสิบออกมาให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ว่าส่วนใหญ่แล้วมันชนกันอยู่ที่เม็ดใด เฮาสามารถฟันธงได้บ่ โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ แจ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวแอดสิเอา ให้พี่น้องแคปเอานะคะ หลักสิบบนแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง หลักสิบบนชนของงวดมืออื่นนี่ชนกันอยู่ที่เลข2เม็ดเดียว รอง9 9มี3ตัว2มี4ตัวลวดเลยพี่น้อง เนาะค่ะ2มี4ตัวลวดเอาพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะแอดยกกล่องสูงพี่น้องแคปเอาหรอกอะไปขยายเบิ้งเอาเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมให้เฮงให้ปังเด้อพี่น้องเด้อฟัน2ไว้สิมาบ่ค่ะ2รอง9เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ